สบายดี สบายดีพี่น้อง <laughs> เกี่ยวขาวดอนนะสิเป็นมือสุดท้ายเนาะ เมื่อคืนนี่กับฝนตกพี่น้องเอ้ย มันนี่เกี่ยวขาวดอ เป็นมือสุดท้ายย่างแต่เขา เจ้าห้องมะลิเนาะ ที่ว่าหน้าวานน่ะ มันบออันนั้นบ่ทันละนี่มันกำลังถอพี่น้องท่าละแกเนาะ เกี่ยวขาวดอมือสุดท้ายเนาะมันนี่ซ้อแหล่มาเกี่ยวซอยนะเพราะว่าหน้าเพิ่นทันละแก เดี๋ยวเป็นยางก่อนนะดิฉันเบิ่งเอ้ย ไปเลยพี่น้องซ้ำหมวกเหลือง ซ้ำหมวกเหลืองไปแล้ว สาวคิวดกจักเพิ่นสิไปเอาเครื่องเลยแหละพี่น้องเอ้ย ข้างเบิ่งเพิ่นถ้าละออกมา แล้วเพิ่นไปเอาเครื่องเพิ่น สาวคิวดกนะ อันนี้เขาจ่านะมันทะละแก่คือกันหลายหลาย เด้ย่างไฮนี่น้อยหนึงพี่น้องแล้วก็ย่างอีกไฮหนึง ได้เฉยเบิ่งนะทางนั้น อันนี้พี่น้อง เรือไฮนี่แหละแต่กับสวนนั้นเนาะไฮไฮหญ้าตัวนั้นน้อยหนึง ไฮนี่แหละ มันหนาเกก่อนมูจนมันอยากดอกเลยพี่น้อง ฝนตกใส่แห้งอันนี้เนาะ เขางามๆเลยเนาะมันใสๆมันอยากงอยละ กระลมทางนั้นเนาะมันลม เด็กกับยังไฮนี่ คือสีเหลี่ยอยู่ดอกมันนี่นะพี่น้อง คือสีเหลี่ยอยู่เพิ่น อันนี้เขาเจ้าหอมมะลิ เรื่องสีนี่ นี่ เกี่ยวเขาดอมือสุดท้ายเลยพี่น้อง
โอ้เกี่ยวเขาฝนตกห้าม
แม่ฝนตกเมื่อคืนนี่นะเปียกหมดแม่คือสิบริกูดอกเขาเบิ่ง เบิ่งกว่า
บ่ได้กู้ไว้บ่กู้เลยเห็น
เปียกแห้งเลยเหรอ
โยบาดมันล่มมาอังค่าเดียวเนาะเนี่ยท่า ยาแหลมเกี่ยวแหละละพ่อ จ้าอันเกี่ยวแหละหน้าถั่วไร้พรขาวฟ้าอีเป็นตนายเนาะ
ขนาดว่าสิถ้าเธอสิเกียเป็นพวนี่ เห็นว่ามาแห้งมาเดียวนี่ล่ะ เขาก็ง่อยพี่น้องเขาเมื่อยอยากนอน เมื่อยยืนละ
อันนี้แลกกันว่าสิผ้าอยู่ตัวลงมาเกี่ยวแหละ แล้วมันบ่ได้ลงแต่ว่าของหยานพ้นตกแห้ง
ความอีดว่าสิเกียตัวนี้ก่อนพยานพ้นมาจุดท้ายผมไม่ยังพ้นห้ามจนได้ เขานี่นะ
ก็เจ้าแห้งเห็ดเป็นพรพี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นพรมาไว้แล้ว มันน่านแห้ง
แม่ร้านจะเอาใหม่เดี๋ยวนางนะ
อ้าวบอกให้อ้าวแต่อันนี้ ยาละตั้งตั้งไว้กันหน้าใหญ่
เจ้ากะหิวอ่ะ ว่าเจ้ากะหิวมาร้านจะหิว
ยาล่าครับอันบ่จอยบ่ฮีบ
รู้แบบ
สาวแหล่สาวขี้สาวดีม บ่าวบุญพ่วง
มันชื่อเดียวกันบ่ นักข่าวก็จะได้เว้าก็บ่เป็น
นักข่าว
บ่แม่นนักข่าวนักภาค อย่างนี้เหรอบ่
ช่วงนี้
นักข่าว
นักข่าวมันก็อยู่ซอกไอทีวีพุ่นแหละ
อันนี้นะนักข่าวผู้สร้างบาป
เอาอันนักข่าวจำเป็นเด้อ
นักข่าวจะเป็น
นักข่าวรายวันเนาะ
พ้นฟ้าอากาศเมื่อคืนนี้พ้นตกอย่างวะ
ฝนตกน้อยหนึ่งก็ได้พี่น้องจนน้ำไหลดิน ฝนตกน้อยหนึ่งก็ได้จนไหลกี่ดิน
ช่วงนี้ช่วงหน้าเนาะเจ้าก็เว้ากันเลย
โอ้ยช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว เดี๋ยวว่าช่วงหน้า
กำลังเกี่ยวเขาสิบ่จะว่าประชาชนแล้วว่าประชาชี ได้บ้าบ่เขาเบิ่งก็สิว่า เราคือเว้านั่นนี่ประชาชีว่าเนาะ
ด้วยแต่ผมมีมือกล่องตรงไอ้เนี่ยฟ้องขึ้นไปก็เวียน
เป็นมือกล่องก็หายแม่เลยเฮ็ดอะพ่อก็
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวเขา
ใช่ดอกอัน พอตัวมันสีอันนี้แน่มันหัวไวนี่
พอแห้งกระโซน
ว่า
จับจับของค่ะจะฮีบ่เป็นได้
นี่พื้นอะไรเนี่ยมันเนี่ย
ให้น่ะบ่มีพื้นดอกให้น่ะเกี่ยวสำบาย
แล้วอีกไฮหนึ่งน้ำมันใหญ่
ก็เนี่ยปีนผาก็เนี่ย
เออขามาละ
มาแล้วบ่แล้ว
ขาที่เหนียว
สองนิ้วก็ตัดออกเลย
อู้ตัดออกเลย
ใส่แตะบ่ได้ถ้ามันฮีบบ่ได้
ขาดในโป้มอ่ะ
เพราะว่า
มันลากบ่โซโซมันบ่ลาก
บ่แม่นแบบแม่เฮาเหยียบเบรกอย่างนั้นทูไปกับดินเลยเด้
โอ้โห
ทูกับหินอันไม่ข้างขาบ้าน
อยู่เมืองไทยเลย เมืองไทยเขาขี่เบื้องเขาขี่เลนซ้ายเนาะ บ้านเขาขี่เลนขวาแล้วไปขี่เลน
ไปกินได้สาย
ขี่เบี้ยใหม่เขาก็กันกันยานตามเขาเหมือนก็เลยเบรก
โอเค
มันละไปเลย
หมอขอด
เสียหลักลงเอง
ลง แค่นะเที่ยวคอยแค่
พี่น้องเขาเอง
เที่ยวตะขอด นี่โก้ ซุ่มน้อยๆซุ่มน้อยๆแน่ๆมันจักเอื่อยหัก หน่อย เอื่อยหักมา คนขอบขอบปาก
แม่ มือกองให้ผู้เก่าก็จริงค่ะได้สมาชิกใหม่อะนะ
เมื่อกองมือ
จิลี
เมื่อกองเจ็บแอวเดี๋ยวนี้
แม่จะถามหาตัวเทิกได้เดี๋ยวไปเทิก เดี๋ยวจะถามหาตัวเทิก
พอโตกันบอกเด้ ท่อมเอาโลกันนะนี่แหละ
ใส่เว็บไทยคันหนึ่งเหรอคะนะ
กันบอก
ใส่เว็บไทยคันหนึ่งเลยสองเทิก
กันหายเพิ่นสองโตนะ
คันชอบได้
ทำท่อมเอา สามปีก็ได้ขายแหละ บ่เหาะสามปีเขาสองปีคำท่อมนะ
ห้ามได้กันเดี๋ยวเห็นว่า
สองปี
ให้เพิ่นเอารถท้ายเมื่อเอาหน้ามามาสองตุกสามตุกรถ การลบเมื่อเอาขาน้ำมา
ขันลมมาเอาแล้วเถอะ น้ำก็เอามาเนี่ยเนี่ย
เบิ่งในกว่าหน้านะ
แบกมา
สิหญ่ายไปเสียหน้า
บ่คือหน้าแถวแต่ได้หน้าตีนบ้านนะพี่น้อง
สิหญ่ายไปเสียพี่น้องหน้านะว่าสอนหญ่ายซอยแน่ ไว้มันหญ่ายหน้าได้ สิขายก็เจ้าก็บ่ซื้อหน้าตาบอด ขายหน้ามุ่นแม่มุ่นพอก่อน ขายกับยานพิษเพิ่นเนาะ หน้าเพิ่น แต่ว่าตัวหนาไปลูกมันจะหยิบมาอยู่ว่าหน้าไก่ ขี้มกับปานทองยาน
พอ โยมากก็จำเป็นแท้มันไก่เนาะ
เปลี่ยนก็หน้าสะแหล่สิเปลี่ยนอยู่บ่
ตะแหลตะแหลนฮือๆไปแล้ว
สะแหล่ว่าคือแหละสองธงตัวธงหนึ่งสะแหล่ก็ยังบ่เปลี่ยนว่ะ
เลี้ยเลยเนาะพี่น้องนี่ซะแหละแล้วคนสุดท้าย ให้นี่แล้วแล้วแล้วสิไปให้นั่นเนาะไหมเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ให้นี่อยากว่าให้ สุดท้ายก็มีอีกให้เนาะให้นั่นเนาะเนี่ย เขานอนพี่น้องมันเมื่อยเขาพันสารวัน เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง อันนี้ เขานอน
เมื่อยนอน
มันเมื่อยพี่น้อง
การยืดแล้วมันปวดแอวมันสูง
มันสูงหลายเนาะ อันนี้เขาหน้าวานกับถมบัวมีเรื่องนั่น นี่
หน้าวันก็ยังขวบหัวพี่น้องก็เป็นว่า
เขา <coughs> มีน้ำอยู่ได้นอนใส่น้ำอีกแน่กว่า นี่ นอนใส่น้ำพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าเนาะ
ขอเจ้าเนี่ย กำลังถอข่วงไง ให้ขี่ลมข้างไปเออเขาเจ้าลมมานะ เอากว่า
บ่ล่างแข็งมาเลยเนาะ พี่น้อง
ฮักหมวนฮักทบอยู่คนน่ะ เนี่ยเหลือง
เออ ว่าว่าจะเหลือแต่ว่านี่ มันอีกได้สิเหลือหรือบ่
วายอยู่ ให้ว่าวันแหลยังหน้าให้เดียวแหละเอ้ย
เราเดี๋ยวให้หน่อยใช่หรือบ่
มึงดูพี่น้อง เนี่ยว่าว่าบอกบอกแค่แหละว่ายังหน้าไฮเดียวยังดูไฮหนึ่งนะเหงาไปปุ๊ แถมผัด
ให้หนึ่งแต่ทำให้หนึ่งเลยเนาะ
สลีปอีก ล่มอีกเด้อ ไฮหนึ่งผัดไฮใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็ฉีเลียหรือบอกเกี่ยวไปเกี่ยวมานะ <laughs> กำลังนะตอนนี้นะ กำลังเกี่ยววิทย์อันที่ว่ามันแมบน้ำเลยพี่น้อง แต่ว่ายังอยู่ตัวสุดท้ายเนาะ กำลังเกี่ยว
สุดท้ายแหละให้หน่อยเลย
ฮะ เอ้ยได้หน่อยอีกวะ <laughs> ฝนตกพี่น้อง สบายฝนตกแห้งๆ บรรยากาศฝนตก พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ดีบ่ไปเนาะ เพราะว่าเกี่ยวกับแล้วแล้วแล้ว ดีมีเวียกในเนาะมื้อนี้นะเขาไปในเมืองแหน่กับสิเวียกหลายอย่างเนาะก็เลยมีเรื่องว่าบ่ไปก็อย่างเพราะว่ากะจ้างเขาเจ้าไปหาซอยแหน่เนาะ ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไปเพิ่นทำข้าวแม่เรืองแต่สิเพิ่นสิกุทันหรือบ่เนาะมื้อนี้ ว่าเกี่ยวแถวสองไร่ สองไร่เนาะไร่ไร่กว่าๆพี่น้องเพิ่นทันละกุแล้ว ฝนตกกันเนี่ย นี่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพันเป็นการเก็บบรรยากาศภาพตอนเกี่ยวข้าวดอวันสุดท้ายเนาะเกี่ยวกับภาพกับบ่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็มีต่อที่ช่องน้องคิมคิวดกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าเอ้ยบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะเกี่ยวข้าวหับข้าวเนาะพี่น้องอันนี้ก็มื้อนี้ หลังจากเกี่ยวมาแล้วเมื่อวานนี้เนาะ อันมื้อนี้เดียมบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะเมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนาะ ดีมบ่ได้ไปเพราะว่าดีมมีเวียกหลายอย่างพี่น้องไปในเมืองแน่เนาะ ไปกะไปเวียกหลายอย่างนะก็เลยมีเรื่องเพิ่นว่าบ่ไปก็อย่างเนาะเพราะว่าเกี่ยวเกี่ยวแล้วดีมก็เลยจ้างคนไปหาซอยมีเรื่องเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าไผมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบายเด้อ